ได้อะไรกินจ๊ะวันนี้แม่อลิส
สบายดีเด้อพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยเด้อ มื้อนี้สิแกงปลาใส่หมากบวบพี่น้อง กับใส่ยอดผักไส่เนี่ยเนาะ ปลาหยังเหิน
คือปลาปาก ปลาอิหยังเกาะ
ปากบาน
ปลาปากบานมันสิมันกว่านี้ อันนี้ย่านเอิ้นเป็นปลาปาก ปลาอีสบ
ปลาของจ้า
สาวหลอยสิต้มซดน้ำฮ้อนๆ พี่น้อง สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ
ใส่ส้มมะขามจ้า
สบายดียามค่ำพี่น้อง
แกงเท่านี้ก็พอกินมั้งเนาะ คันมันเหลือแล้วมันบ่ได้มีไผกินของเก่า มันก็อยากลำ
แม่นอยู่
ก็เลยบ่แกงหลาย
มืดแล้วพี่น้อง ถ้าพดเนาะ เอาแบบบ่เผ็ดเด้อ
ใส่เลยเด้ เป็นแห้งเลย
แล้วจะถามทำไมฮะ
เผ็ดข้าวเบือ หมากพริกแห้ง มื้ออื่นเนาะ สิออกมาหาอยู่หากินพี่น้อง บ่ได้หากินหลายมื้อเติบ เอื้อยลาวซื้อกบมา เอื้อยบ่ค่อยได้ไป แล้วก็หลกหญ้านี่นะ พักหลกหญ้านี่
หากะสิหยุดหลกหญ้าไปเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย เบิ่งหมูได้ลูกเมื่อวานนี่แหละ อีแม่ก็ออกอยู่มา ช่วงนี้ก็เร่งใส่หลกแต่หญ้า บาดนี้ก็สิหากินแล้วบาดนี้ หาใส่เบ็ด
คันฝนตกรินใส่เบ็ดปลาได้บ่
ได้ ครึ้มๆ ฝนนั่นนี่ละ ฝนครึ้มๆ ฝนนี่ใส่เบ็ดปลานี่ครับ คันแดดนี่ใส่เบ็ดปลานี่บ่อยากได้ แดดๆ ต้องใส่เบ็ดกบได้ แล้วแต่สภาพอากาศเลยพี่น้อง
แบบมันเผ็ดพี่น้องเอ้ย บักพริกแห้งโดด
มันเผ็ดบ่เซา บักพริกแห้งนะ มันเผ็ดแล้วมันบ่อยาก มันบ่เซาเผ็ด ตำข้าวเบือใส่แกงปลาจ้ะ
ตำจนครกสิรู้ บ้านเราเอิ้นว่าข้าวเบือ แกงปลาใส่ข้าวเบือ แต่ว่าบ่ใส่ยานางเด้ บ่มัก มันบ่เข้ากันค่ะ
ข้อยก็บ่มักคือกันเด้อ ยานางนี่มันเหมาะแต่กับแกงหน่อไม้ข้อยว่า
เผ็ดอ่อม ไป อันนี้ผักอีตู่
อันนี้หมากบวบกำลังฟดบอกๆ อยู่เนาะ กำลังเดือดเนาะ
เฮ็ดกินให้
ใส่ผัก
ออกมามื้ออื่นสิไปเอาผักขะแยงมาปลูกก่อน ถ่านกะเฮืองไว ดับมอดไวเนาะ ดับไว
ดับไว ไม้มันกล้าแต่บ่แก่นบ่ <laughs> หรือใด
เมี้ยนเฮือนซักเครื่องจนค่ำพี่น้องเอ้ย บ่คนมันจั่งบ่ตายฮาก
ปึ๊บ ใส่ข้าวเบือ
ถ้าบ่คนมันก็บ่ตามหม้อลง บ่ลงคง ใส่ปลาแดกจ้า ปรุงแล้วก็สิอัดไว้เนาะ บ่เค็มเด้อ เพราะมันเป็นปลาแดกปรุง ข้อยกินจางสุดแล้ว
ปรุงแล้วก็อัดฝาหม้อไว้พี่น้องบัดนี้เนาะ ปึ๊บ
สิแซ่บบ่น้อ เป็นฟองหลายแท้เด้ ฟองปลาแดกปลาดำ แกงใส่บวบหอมๆ เนาะ ซดแซ่บๆ อยากกินปลาดุก มื้ออื่นสิไปหาใส่เบ็ดปลาก่อน ซักเครื่องจนค่ำ เครื่องซักผ้ามันใหญ่แหละ มันปั่นหลายบ่ได้เด้พี่น้อง มันเพื่อสิหมุนได้ฮอบหนึ่ง เสื้อผ้านะกิ้วก็จนมุ่นเบิด ใหญ่ก็บ่ได้ดีเด้อเครื่องซักผ้านี่ มีแต่ไปกับไปเครื่องสามสี่เข่ง ผุดอุกๆ แล้วจ้า ปลามันสิมุ่น นี่ต่อนปลา คือสิแซ่บพี่น้อง ใส่ข้าวเบือไปเกลือลูกนก ใส่ผักใส่นำเด้ สิขมๆ จักหน่อยเนาะ แกงปลา
เป็นอะไรคือปรุงแล้วปรุงอีกอยู่นี่
นัวบ่อยากนั่น ปลามันใส่ตู้ดุนบ่ น้ำลายเนี่ย อยากซดน้ำ
มันก็แซ่บนำปลาคองนี่แล้ว ใส่ผักเลย ใส่ผักเลย หิวข้าวแล้ว
ยุงก็กินพอยุงเลยเอ้ย
บริจาคเลือดไปนำ
มันจะไวดอก
สุกแล้ว
สุกแล้ว
ซดน้ำเฮ็ดแจ่วเนาะ เฮ็ดแจ่วแล้วก็ซดน้ำจ้ำแจ่วนี่ แซ่บ ต้มปลานี่ต้องมีแจ่วเนาะพี่น้อง ถ้าบ่มีแจ่วนี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง กินข้าวแลงกันเด้อ กินข้าวนำแม่เด้อ แม่อลิส
พี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
หมากแตงสุกจ้า มาเด้อ
หวานๆ แตงสุก
อยู่ข้างนั้นบ่ลูก บ่มาหาแม่บ่
อยู่ข้างนี้แล้ว จังบ่มีตา
ต้มปลาจ้า
แซ่บจ้า
แกงปลาต้มปลาอะไร ปิ้งชิ้นเจ้า
ยังจบจอยเจอ
อุ้ย เลือกกินข้าวลูก
มาเด้อลูก
กินข้าวนำแม่ลูกแล้ว
กินบ่
ให้ป้าลุงกินข้าวนำเร็ว เร็ว
แกงปลาคองแซ่บ กินข้าวนำแม่ลูกอะ
จะกินนี่บ่
ยังติดปากผม
ຮ້ອນບໍ່ລູກ? ຮ້ອນໄໝດອກ ลมเป่าโอ้โห ປະຕູເອີ ມັນຍັງແຊບເລີຍເນາະ.
ປາຄອງມັນຊິແຊບ. ເຈົ້າກິນເຂົ້າແລ້ວເຈົ້າກໍນັ່ງເບິ່ງບາດ.
ປາກມັນຈັບໆ ດອກແມວ.
ໄປທົ່ວເຮືອນ ປະລົດບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ປະມັນຮອດ
ວິ່ງໂລດ ຊິໄປເອົາມັນກໍເອົາໄດ້ ຢາກໄດ້ນັ້ນເອົາໄປໂລດ. ສຽງຂັບບ້ານສຽງ
ເຮືອນຫຼັງນີ້ ເຮືອນບ້ານໃກ້ເຂົາກໍຈະ ປາດ ສຽງອະລິຄືຊິສຽງແຈ້ວໆ ຄ່ຳແລງມາແລ້ວ ເອະ ເອະ ເນຍ ອາລົມດີບໍ່ມື້ນັ້ນ.
ຊື້ເມຍໃໝ່ໄປຊື້ໃສ່ລະ
ຍັງສອນນະ
ຍັງມີ
ນ້ອງແຕວ ນ້ອງແຕວມັນຄຸ້ມຢູ່.
ເອົາມາໃຫ້ມັນຈັບ ມັນເປັນໄດ້
ຍາຍມາເຮັດໃຫ້ບໍ່ໄດ້.
ຍອດໝາກບວບນະ ຫາຕາຍ
ເດັດເອົາ ຖ້າມັນແຕກມາເດັດເອົາ.
ມັນລືມຈັກໜ້ອຍນີ້ແຫຼະ ມັນຈະມາກິນ ໃສ່ຕູ້ແລ້ວກະຫາກິນເບິດ.
โอ้ย เห็นมองเลย บ่เล่นหัวก็บ่มักรถ ผู้หญิงเขาบ่มักรถ
หิว
จักหน่อยส่งนมให้กินแล้ว จักหน่อยส่งนมให้กินแล้ว
แม่กินแล้วกินเด้อ จะถ่ายไลฟ์วิดีโอ
จักหน่อยมันจะ
น้องอลิส
นี่เอ้ย เดี๋ยว
อยู่นำเฮาบ่ได้ไปทางอื่น นอนขี่
อยากนอนกับแม่นั่นแหละ ขี่เซาะขี่ใส่อย่างเงี้ย ขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ย แม่เดี๋ยวลูกว่า
ไปนอน 3 โมง ขี่ขึ้นลงขึ้นลง ข้าวปุ้นน้ำแจ่วเน่า เอาสิกินค่ะ เปื่อยเบิดผัก เอา
ปุ้นแจ่วขิงนะ
ขึ้นมาจะเป็นอาหารเนาะ
มันบ่เบื่อข้าวปุ้นบ่ มันลงมาจากสวรรค์นั่นน่ะ ไปกินข้าวปุ้นถ้วยหนึ่ง ลงมามันกินข้าวปุ้นต่อ
มักกินข้าวปุ้นสิเบื่อเลย หมากแตงคือสิหวาน กินหมากแตงก่อน
หวาน อะไรมันไว้เหรอ เอาแล้ว
หมากแตงใหญ่แซ่บเนาะ
หมากมันเศร้า หมากอีหยัง หมากพุ่ม หมากยาวก็แซ่บเบิด
เอาหมากยาวๆ น่ะ
แซ่บ
น่าเห็ดหวานเอาที่แซ่บ
เนาะ
หมากแบบนี้นะ หมากแบบนี้นะเห็ด กินแบบสดๆ แซ่บ
หมากมันบ่ค่อยหอม
อันนี้มันยาม
พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาวันนี้สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ กินข้าวแลงพี่น้อง พร้อมครอบครัว คนบางคนก็ได้แต่นั่งเบิ่ง อยากบ่ กินอยู่ ไปแล้ว สบายดี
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 เป็นกำลังใจให้อลิสแหน่เด้อเนาะ
สบายดีลูก สบายดีลูก สบายดี สบายดีลุง